สวัสดีค่ะขอบคุณนะคะพุ่ยมางานแต่งแม่เทีวพันด้วยเดี๋ยวเชิญสามสบายเลยนะคะวัลลภพิษเอ้ยป้าเดี๋ยวไปเก็บของทุกโต๊ะเลยนะกรู้ ผ่าจจะได้เป็นกักเป็นฝาสักทีครับข้ามีนก็ดีใจและนี่คุณใหญ่ไปไหนฮะคุณใหญ่คุณเล็กไปไหนคุณใหญ่เล็กตัวครับเพราะว่าเป็นชาสูตรมาน้แต่งเนี้ยสองหนึ่งและลุงคุณลุงให้เขาในวันสุขสกเฉินจุดก็ตียังไม่เล่นอนเดียวให้ฉันในวันโสดยังไม่ตั้งเวทีเลยใครร้องเพลง จะลองความเศร้ิงเข้าวิว่าจะลองให้ค่าวันทีป่าใชเสียเข้าไปนินดีๆพ่อไปพ่อเคียดพเคียดเดี๋ยวนี้ไปเคียดกินเล้าพอเมาเดี๋ยวเที่ยวกันแลกซี่กันพ่อมิเครียดเรื่องอะไร เกียนเรื่องอะไรหลายเรื่องเยอะพูดเไม่เคยไปมาแล้วเนาะไปทำบุญฮะทำบุญเขามีทำบุญด้วยเหรอคะมีทำบุญให้กับน้องๆที่เขาทำมาหากินก็เข้าใจพูดไม่ก็ใจบุญเอ้าเขาไปรวดเราแล้วก็ทำบุญให้เขาไปใจบุญลุงขาวหอมขาวหรสีสิฝาคนหนูโรงแรมโรงแรมเป็นสีขาวอันนั้นสีเทา ที่ทำมีมีมีปัญหาเกี่ยวกตรงนี้ด้วย <c oughs> <c oughs> มากๆขอบคุณแทนพ่อแทนแม่ด้วยนะโอ้โหจำคุณแม่นี่ก้อนขันมาใหญ่โตมากเลยเนี่ยคุณหญิงมาเรียสวัสดีค่ะอันนี้ลูกสาวของวัยพระเจ้าโอ้สวยๆกันทุกคนเลยนะะเนี่ยคุณหญิงไม่หวันค่ะหนาใหญ่โตนะไม่ได้หรอกค่ะอุ้ย เช้าค oh, right? oh. ุณหญิงมะลิวันแต่งงานทันทีจะขายหน้าได้ยังไงล่ะคะุ้าวแต่แล้วใส่คอลเล็กชั่นใหม่ด้วยต้อลเปลี่ยนแล้วเหรอตัวใหค่ะโอ้โหหัวหงารั่วพองน้ำแข็งยัดไว้อะโอ้โหนะคะตัวใหญ่มากเลยค่ะขอบพระคุณนะคะคุณ เออมัตอ็อย่างนี้สิลกูกคุณพี่สดีครับคุณยิ้งค่ะโอ้โหจะเป็นดอกเลยนะคะเนี่ยพรอ้อมหรือยังละงานพรอมค่ะนะนี่พาจะบ่าวมาด้วยแหมวันนี้แต่งตัวแบบนี้หล่อมากเลยค่ะเป็นไงเป็นไงตัวเท่าหลักกิโลชนบุรีนะ <laughs> เพลงเวเซอร์แอกมาไม่ไปเสิร์ฟด้วะคุณพี่เดี๋ยวเชิญเจ้าบ่าวขึ้นก่อนเลยค่ะขึ้นนั่งเลยค่ะขึ้นข้างที่เลยนะแล้วเจ้าสาวอยู่ไหนเราเจ้าสาวเตรียมพร้อมแล้วค่ะคุณพี่รับรองค่ะคุณพี่เรียบร้อยแอดเรียวเอ้ยมาเรียวลูกเรวมาแล้วแบบเรียวลูกเรียลูกเรลูโอ้โห ไปเลนี่ไม่ต้องย้อนยัมแพ้วเฮ้ยงานนี้มีเชิดถิงโตเอไม่หาไปไม่เอาเาแล้วก็ป Gracias. มะโหลีบันเลงเหรจ๊ะครับแขกใหญ่ฉันเลยเหรอครับคุณพี่เลยค่ะเอาแขกก่อนไอ้ด๋วเฮ้ยไอ้สายเป็นไงเพื่อนเริ่มเมาใหม่ในขนาดนี้มันต้องฉลองงานบุญที่เล่านิดนึงยอมใจนี่อย่าเมาให้มันมากได้เดี๋ยวพวกเผลอหลับไปโทรศัพท์มันจะอยู่แบบตัวความแตกทิพย์พายนี่นะเพื่อนนะ พูดมากจังเลยวันนี้ขอุณมากนลูกนะมีลูกแต่บ้านมีลูกเต่งเมืองนะลูะปว่าวาวาชายเลยนะบอกว่าชายได้รันรอนเป็นอะไรนะสันสั่นทำไมาลลสามเดือนไม่ได้จับเลยได้จับไค่เคยไปงานแต่งใครใช่ รอนะรอนะกำลงจะไปที่ยวกักแล้วทีคำบุญคำบุญโชคดีโชคดีน่าภูมิใจเนาะโชคดีโชคดีคุณพี่นี่หยิงโอเหยิงปกติอยู่บ้านเป็นอย่างนี้หรือเปล่ากันเนี่ยหัวต้องร้อนได้ยินกันเจอ ไว้พอให้น้องหน่อยเสือให้ด้กันเออเร็วเข้าไปเรลวต่อเลยต่อปีราศีแล้วโดด้วยศีโชคดีลนะไปแล้วไปไหมแปลเสือ กระป๋อนดูโอ้ยโอ้โหงานแต่งมีคนตายโอ้ยเห็นมึงเป็นนี่ดีไงเนี่ยพึ่งจะตายได้แท้หดเหนือตัวนิดเดียวโอ้โหมันเล็กคุณยิงบริวัติคุณพี่งอนแต่งร้อนชอยชมันเป็นงานศพได้ยังไงพี่ไี่ฉันพี่รู้จริงๆ เดีนี่เขาไม่รู้คันหญิงไปหรอกแล้วจะจมตับตัวอคาตตก่นมาให้ดอกไม่รู้จริงๆค่ะครตามันมไม่ดอกคุณหญิงแต่ฉันห็นดีคนไปเลยแก้วไปเลยไปเลยไปเูไปไปเน ดูแล yeah, really nice oh, mm ้วยอีดูแม่ด้วยนะจู้ป้าฝากด้วยนะลูกนะดูแลด้วยนบครเยะจาตกแดเค่นี้นะคะีฉันเป็นตกพรกเรยบร้แล้วลูกเแเที่ให่โเดี๋ยววันนี้ใหญ่เต็มที่เลยใหญ่ดูงานเองไม่รัามาีดิเช่วยงานกันรึมรึมรึมงทำอะไรของมึงเนี่ยงานที่แล้วมีคนโดนยิงตายโอ้ต้องป้องกันตัวกล้ยบ้า อเครื่องรากขอขังอะไรวะที่อื่นมาตะกุดฝาบาทเออของกูตะกุดฝาบทมึงมีเลอะเทอะไปนี่พูดจาไม่เป็นมงคลเลยปายเชื่อคุณิงป้าจัดเต็มเต็น้อยโอ้ยวรพิษเดินไงไม่ดูเลยวะเป็นอะไรตัวเดินสฝาดไปหมดเลยไม่ได้เป็นอะไรเอาน้าเนอร์สิไปหมดเป็นอะไรเนี่ยไม่ได้เป็นอะไรค่ะเออวรพิษไปไหนมาลูกเดี๋ยวเชื่อคุณป้ารับแขกด้นะแม่คะ เป็นอะไรหรือเปล่าไม่ได้เป็นอะไรค่ะคุณพี่ใจง้า่ดีทำอะไรทำ,ทำตแต่ให้มันดีๆหน่อยสิคะเจอว่าแคนจะทำอะไรก็ไ่ได้ปวดแ่หาะอยากแตะแถวจะจับได้ยังไงเ่ะนานีเขาตามคุตไ้งแต่ปี๋ Bye. ว่าอะไรวะเนี่ยทำอไรมื่อกีทำอะไรไอติมป้าไอบ้าไม่อยางไอติมใช่มึงนี่ตะกุดมึงตายแล้วไอ้นี่ฝึกพี่สัจจาเบี้ยงไปอดยังไงเนี่ยพี่ทำไมมึงมาเร็วๆดิเออโกรธทำอะไรอยู่วะเดี๋ยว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 เออแกจะพาข้านี่ทำไมเนี่ยทำไมคดีเก่ายังเคลียร์ไม่จบเลยแล้วพาไปแก้ว เดี๋ยวถ้ามีการยิงกันตายแล้วถ้างานหน้าถ้าตายฉันไม่มาแล้วนะเจ้านานแต่งเจ้ามึงไม่มามึงก็หัวขาดสิวะเอ,กอ็กูไม่ได้ยาม,มานะบลทำไมอะเอ็กใสในเอ็กใสเนะมีงานหาแต่จะเชิญไม่จะกูจะกูไม่คชิดจะเชิญคนอื่นบ้างรือยังไงเด็กประว่ากันอ่ะคุณพี่สวัสดีคุณหญิงเดือนเราไปถึงไหนแล้วเนะ คือว่าตำรวจมัน<ด>ัาตามตัวคนร้ายค่ะถ้าดีเรื่องอิชเชรี่บอกพุณพี่คนแรกเลยอย่าให้มันนานมากแล้วกันอเ,เอาทุกคนบันดยุ่นี้พระอนุธาแทบมนทนเดินทางม,มาถึงแล้ว ลาบารมีของเราทำไมขนาดเสด็จมาที่นี่หมายังหอนก้อนรับวันนี้เป็นวันดีคือบ้านเราไม่มีหมานะรจะการทำเลี้ยงแขกหมดแล้วเอาใส่ถุงก่อนเจ้าไปกินวันเดินด้านไหนด้วยด้วยโขไปกินปลาเป็นไงบ้างมีเลือดตาถูกใจหรือเปลาสุดยอดมากสันเช้า โอ้โหเต๋อวยคุณยิงกล้าไปค่ะยิ่งใหญ่อลังการซะเหลือเกินเรื่องเริงดีไม่ี่ค่ะเรื่องเลิงเรื่องร่มด้วยไปสานเขาไม่เป็นการเสียเวลาเริ่มพิธีขึ้นเลยนะไปสามสัมสามสับเอ็ยเอาพี่มึงเห็นอะไรอีกไหมนักเห็นอะไรไหนข้าวฟ้าบางแล้วเอ้าเห็นดิเต็มสองตาเลยจริงเหรอเออ ตาบอดนะไม่ฝาดแล้วเป็นอะไรเขาก่งทำหน้าให้คนเห็นผีเนี่ยผีที่ไหนแล้วจะบ่าวจะสาวก็จะหน้าละแกหลอนก็แล้วเขก่งเสืออะไรพี่หูดำสีผักเลยเป็นอะไรปะเนี่ยผมไม่สบายนิดหน่อยเอาแล้วครับผมผมเห็นเลยอะไรพี่เห็นด้ยเห็นสิเขาไม่ได้ตาบอดจริงเหนะพิมจะโกหกกคนละไม่โกหกพี่แล้วแหมแผกเรือนี่มีแต่คนใหญ่คนโตทั้งนั้นเลยนะพี่นะ แค่นั้นจริงเหรอใจขาเห็นอะไรนักหนาหรอเปล่าไม่ใช่นี่เป็นอะไรวะอะไรนี่กูเห็นไหมเนี่ยเห็นไหมอะไรอ่ะเห็นไปเลยพระพระองค์นี่มึงเห็นไหมโอ้เห็นเลยเห็นใช่ไหมเลยมึงเห็นใช่ไหมใช่เลยใช่ใช่ไหมอีดองอย่าตีนหายอยู่ที่เดาแเหรออย่าเถจะเดี๋ยวกูแช่แข็งไปงานผิดกันแล้เดี๋ยวนี้ คุณหญิ้มพี่ว่านะอย่าแต่งเลยเรื่องเนี้ยทำไมคะนี่พี่บ่กต้องมีคนตายนะคไอ้เจ้าพี่คุณพี่พูดเสียจ้านี่พูดอะไรเนี่ยฮะจะหายเลยพี่ต้องเออไม่เป็นมงคลก็พอหรือยังพออะไรขอไม่ค่อยดีใจมากนะไปมาให้มาทนพี่ขอให้เจ้ามีความสุขมากๆแล้วก็ขอรักกันไปนานๆนะเนาะ ดีใจด้วยวันนี้ฉลองก็คงไปกินซ่าถ้านเอู้ว่าต่อไปคุณพี่เชิญหน่อยค่ะอพี่เหรอค่ะโอเคนขออนุญาตไม่ร้องสัศน์งานได้ไหมไม่ได้หรอกค่ะวันที่ปวดท้องหนักมากเลยอเไปก่อนคุณพี่ท้องไม่ดีอะค่ะไม่ได้คุณไม่ได้ค่ะเดี๋ยวเชิญท่านผอขอระาขออนุญาติเชิญไปจิ้งกิจการ พูดเจอปาแมอีหนูอีหนูนี่ว่าสนาดีเ <sh> ด <explode> ็กหัวเป็นคนดีนะลูกนะรู่นไงว่าเราคนดีก็เคมนะนี่เพ่จะเป็นไรน่ไม่้องไปสนใจขอบคานภัยนะปีครับขาคมีความสุขมากๆนะปี๊กครับขอจบกาเล่นวค่ะน้อรโหวดมาเป็นกั่านั ต้องการอะไรก่อนนะอาจจะอะไรได้บ้างไม่มีอะไรเลยคุ้มนะหนูขออีกมากปนงมาเร็วๆต่อแ้วตัดกล้วยพอไม้เร็วทันเลยเนี่ย What ลงโทษไม่ได้ถ้าหากมึงหาตัวฆาตกรไปลงโทษไม่ได้ะกพรอครัวมึงจะต้องลทษมลำ้ามรี่เจ้บแล้วค่ะเหนื่อยค่ะเหนื่อยไม่เท่าไหร่แล้วเจ้าค่ะขี้เกียจใส่ชุดค่ะ ่ชุดไม่ทันเลยจัดเตรียมให้เรียบร้อยนะที่แขกผู้ใหญ่มาช่วยคุณหญิงนักแขกด้วยนะคุณหญิงอ่าอ่าสั้นเลยครับเใช่ยาวมันหายไปไหนอีกแล้วเนี่ยผมยังมองหามันไม่เจอเลยครับเกียดจริงๆเลยจะไม่ช่วยจัดงานจัดงานยังไงล่ะพงฮะยังไม่ได้ยาวทำไมไม่ช่วยแม่จัดงานให้เรียบร้อยลูกคู่งานอีกแล้วนะผมผมกลัวครับกลัวอะไร ที่แล้วตะกุบต้อนผัดอย่างงี้ไม่มยิงเลยเนี่ยเลี้ยยังไงมันยังคอยตะหวันมาเลยไปทำอะไรแต่ของดีมาอะไรลูกหลวงพ่อพัดเ,เอามาแม่ขอหน่อยกำลังร้อนเลยลูกโอ้ยแม่ร้อนจะงหมดจะตกเลย <c oughs> อย่าพูดสิลูกอย่าไปพูดถึงเขาเตรียมงานให้เรียบร้อยจัดที่จัดทางให้มันดีๆลูก เกียร์ชื่อหมดจะไม่มาก็ไม่ได้นะเป็นสาวพาเลยค่ะพี่แม่ต้องกลัวน้ลูกเดินตามแม่มาคุณหญิงสามีข้าคุณหญิงแหม่คุณหญิงเนี่ยเป็นเพื่อนแท้จริงๆเลยนะคะเนี่ยมาทุกงานเลยเก่งใจจังเลยค่ะไม่ต้องเก่งใจเลยค่ะไม่ต้องมึงอย่าสกิดสิ คอรเคชั่นใหม่อีกแล้ววันนี้หนุยวิกตองนะ,ะนะคะค่ะคุณหญิงคุณหญิงคะ <c oughs> จะขออนุญาตนะคะค่ะ <c oughs> คือว่างานนี้นะคะจะขออนุญาตไม่ช่วยสองนะคะ <c oughs> ทำไมคะ <c oughs> อีชันเอาตัางไปทำประก,กันแล้วค่ะมาก็ดีใจแล้วค่ไม่เป็นไรคะ่ะ <c oughs> ไม่ไอยปลอดภยัยแแค่นี้ก็ดีใจแล้วที่เดิมเลยค่ะคุณหญิงที่งานนี้มีอ,อปพรลหรือเปล่าคะมีค่ะ ค่ะคู่ภัยก็มีค่ะพี่ขอบใะขอบใจนะขอบใจนะหนูนะเอออ้ยมากันแตกมาทุกงานเลยนะขอบใจขอบใจอุ้ยมีน้ำใจแล้เกินนะเออมันมาเยอะไปไล่มันก็ดีไดน้อยอะไรไปกินกันเลยนะเออจะได้มีเหนื่อยนั่งเฉยๆได้ยนะพี่จ้าแล้วที่แล้วคุณพี่สั่งสาให้มาด้วยได้ไหม เอาไปนี่คงยาวไปไหนไม่หมดวันนี้ฮะคุณดดีวันนี้ครับสวัสดีจ้าพูดดี๋ยวบอะไรจ้าปรึกษาอะไรหน่อยนะครับอะไรจ้าผมว่าเสร็จงานนี่ขอใส่อยู่ในคนนะครับเข้าไปคะเดี๋ยวแต่งอีกจะได้ไม่ต้องไปไปมามาครับงานสุดท้ายแล้วค่ะสุดท้ายแล้วนะค่ะยิ่งคุณพี่สัจจาไม่มาหรืออ๋อมาที่เดินมาด้วยกันเนี่ยพี่สัจจาไี่อะไรไปดีครับ พ่สัุยาอะไรวะงานเขาจะเริ่มไม่ดี้จะเรียกอะไรนักหนาแล้วกูก็มาเลยเนี่ยก็รู้อยู่แล้วว่าช่วงนี้กูไปไหนมาไหนพิษณุ์เนตัวข่าวเลกาเลยมีภรรากับเขาเหมือนกันเออไอใส่ละไอ้ใส่กูต้องตัดความเป็นเพื่อนกับตัวเองทำไมถูกขอให้มีเงินอะไรก็เชิญแต่กูเชิญแต่กูไม่คิดจะเชิญคนอื่นบ้างหรือยังไง ก็คุ้นความจริงเหรออะไรเรื่องนี้มีกูตาทิพย์คนเดียวเลยตาทิพย์อะไรพ่อแกเอองานเขาจะเริ่มแล้วเนี่ยแกไปไหนมันไ่ได้ไปไหนรึเล่าอ้าสวัสดีครับคุณจริงพี่เอาอะไรมาคะเนี่ยอ้าวงานแต่งโลกหลานพี่ก็ต้องมีวัตถุมงคลมาฝากหลานสักหน่อยเก่งจังจุลแต่ว่าพี่ขออนุญาตถือเป็นสติมงคลแกัตัวเองก่อนแล้วกันไม่เป็นไร เออนคุณหญิงี่ว่างๆนั่งบ้างไหมนะ VIP ด้านซ้ายก็มีครับเออไปข้างโน้นดีกว่านะฮะคุณหญิงค่ะไปที่เดิมดีกว่าเดี๋ินๆๆๆเดินไปเดินมาแกไปแล้วแกเนี่ยไปอะไรไม่ได้เป็นอะไรฮะแกอย่าบอกนะทำหน่อยอีตัวเก่าใช่ไหมตัวเก่าเขามีตัวใหม่เข้ามา วลัอยู่กับข้าไม่ต้องกลัวเน่เดี๋ยวถ้าเป็นผีเด็กจะเตะให้กิงเป็นผีผู้หญิงจะปต้องทำเมียแม่งเลยไหนอยู่ไหนนี่สัญญาเลยถ้าเจอวันนี้ตบเป็นหัวทิ่มเลยเอาเลยนี่อยู่ไหนอยมันไปยังยังไม่ไปอีกเหรพี่คนไมนน้ทังเมือยฉันด้วยไปยังคุณหญิงครับผมว่าถ้าพร้อมแล้วเริ่มงานนะครับ พี่ว่าเงานนี้ก็มีคนตายนะครับเฮ้ยพี่พูดจาไม่เป็นมงคลอีกแล้วค่ะอย่าไม่เอาแล้วอ่ะไอ้หนูไปลูกเริ่มพิธีหอยอยู่ไหนลูกเร็วๆพี่เะี๋ยจัดงานเข้าไปไม่เตรียมเลยหอย อนนี้ไม่เปลี่ยนหร้วครับพูดอะไรกันเนีย่ยขอให้มีความสุขกับความรักครั้องนี้ พี่เขาเลยลูกเป็นพี่น้องกันรักกันเอาไว้ลูกไหะ